อยากสร้างโพสต์ข้อความหรือว่าอยากสร้างโพสต์คำคมด้วยภาพพื้นหลังที่เราชอบมาดูวิธีทำค่ะ
ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปในแอป canva หน้าตาแบบนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนไม่มีสามารถไปโหลดได้ใน Play Store จากนั้นแตะเข้าไปได้เลย จากนั้นเลือกช่องทางที่เราจะนำภาพของเราไปโพสต์ได้เลย ในที่นี้ค่ะจะนำไปโพสต์ใน Facebook จะแตะเข้าไปตรงคำว่าโพสต์ Facebook ตรงนี้ค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงกรอบสีขาวตรงนี้ค่ะ และมองดูทางด้านล่าง แตะเข้าไปตรงคำว่าแทนที่ และเลือกรูปภาพของเราเข้ามาได้เลย ขอยกตัวอย่างเป็นภาพนี้แล้วกันค่ะ พอเรานำภาพเข้ามาได้แล้วให้แตะเข้าไปตรงพื้นที่ว่างค่ะ แตะให้ขอบสีม่วงหายไปแบบนี้ จากนั้นมองดูทางด้านล่าง แตะเข้าไปตรงคำว่าข้อความที่เป็นรูปตัวทีค่ะ จากนั้นเลื่อนขึ้น และเลือกแบบข้อความได้เลย เลือกในส่วนที่เราสามารถใช้งานได้ฟรีค่ะ ขอยกตัวอย่างเป็นแม่แบบข้อความนี้แล้วกันค่ะ หลังจากที่เราค่ะเลือกแม่แบบข้อความเข้ามาได้แล้ว เราสามารถลบส่วนเกินที่เราไม่ใช้ออกได้ โดยการที่แตะเข้าไปตรงส่วนที่เราอยากลบออกค่ะ แตะให้ขึ้นมาเป็นขอบสีม่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงรูปถังขยะเพื่อลบออกได้เลย ลบข้อความส่วนเกินที่เราไม่ต้องการออกแล้ว จากนั้นมาแก้ไขข้อความกันค่ะ ให้เพื่อนๆมองดูทางด้านล่าง แตะเข้าไปตรงคำว่าแก้ไข หากเพื่อนๆค่ะอยากลบข้อความต้นฉบับออก ให้เพื่อนๆค่ะแตะเข้าไปตรงนี้ เพื่อลบข้อความต้นฉบับออก จากนั้นค่ะ พิมพ์ป้อนข้อความของเราเข้าไปได้เลย หลังจากที่เราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วให้แตะกากบาทตรงนี้ออกไปค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงข้อความของเรา แตะให้ขึ้นมาเป็นขอบสีม่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงมุมด้านใดด้านหนึ่งของข้อความค่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นแตะมุมนี้แล้วกัน และปรับขนาดข้อความให้เล็กลงได้เลย จากนั้นใช้นิ้วของเราค่ะ แตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ และลากเพื่อปรับข้อความของเราได้เลย เพื่อนๆสามารถดึงตรงนี้เพื่อปรับข้อความของเราให้อยู่ในบรรทัดที่เราต้องการได้ค่ะ หรือจะแก้ไขเพิ่มเติมค่ะ ให้แตะเข้าไปตรงคำว่าแก้ไข และปรับแก้ไขข้อความของเราได้เลย ปรับเสร็จแล้วแตะกากบาทออกไปค่ะ และถ้าอยากปรับขนาดข้อความของเราเพิ่มเติมให้แตะเข้าไปตรงข้อความของเราค่ะ จากนั้นมองดูทางด้านล่างค่ะ ให้เลื่อนหาคำว่าระยะห่างแตะเข้าไปได้เลย จากนั้นปรับระยะห่างให้กับข้อความได้เลยค่ะ อยากปรับระยะห่างระหว่างบรรทัด แตะเข้าไปตรงคำว่าระยะห่างระหว่างบรรทัดตรงนี้ค่ะ อยากได้ระยะห่างระหว่างตัวอักษร แตะเข้าไปตรงคำว่าระยะห่างระหว่างตัวอักษร และปรับได้เลย ปรับเสร็จแล้วให้แตะกากบาทออกไปค่ะ ถ้าอยากเปลี่ยนฟอนต์ให้กับข้อความมองดูเครื่องมือทางด้านล่างค่ะ และให้เลื่อนหาคำว่าฟอนต์แตะเข้าไปได้เลย จากนั้นเลื่อนดูฟอนต์ทางด้านบนได้เลยค่ะ ขอใช้ฟอนต์นี้แล้วกันค่ะ หลังจากเปลี่ยนฟอนต์เสร็จแล้วถ้าอยากเปลี่ยนสีให้กับข้อความค่ะ ให้มองดูเครื่องมือทางด้านล่าง และเลื่อนหาคำว่า สีค่ะที่เป็นรูปตัว เอ แตะเข้าไปได้เลย จากนั้นเลือกสีที่เราอยากจะเปลี่ยนได้เลยค่ะ เลือกสีเสร็จแล้วให้แตะกากบาทออกไปค่ะ หลังจากที่เราปรับแต่งข้อความเสร็จแล้วให้แตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ เพื่อบันทึกลงเครื่องของเรา และรอระบบประมวลผลให้เราสักครู่ หลังจากที่ระบบประมวลผลให้เราเสร็จแล้วกดย้อนออกมาได้เลย และนี่คือข้อความของเราค่ะ มาเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถนำข้อความนี้ไปโพสต์ตามช่องทางที่เพื่อนๆอยากจะโพสต์ได้เลย
เพียงแค่นี้เราก็จะได้ภาพพื้นหลังที่เราชอบมาทำเป็นโพสต์คำคมหรือว่าโพสต์ข้อความได้แล้วค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ